จะ
Go
ขอเอามังกรหน่อยครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่มีเลย ใช้มือหนูในการแบบว่า
Test ให้ดูเนอะว่า
test ครีมให้ดูว่าเนื้อครีมเป็นอย่างนี้นี่เป็นไง ดมซิหอมไหม
นุ่มไหม
ไม่อยากลองด้วย
อะไรที่อยากลอง
แต่พี่ดีมาใกล้ๆ
ใกล้หน้าเลยดีกว่าของขนาดนี้
โอ้โห
หอมไหม
หอมขนาดนี้เลย
มันย้อนแสง
หอมค่ะ
ย้อนแต่เอาไปพี่เอ็มไปถ่ายอะไรดมไปด้วยทาไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
หอม
อ้าว
มาถามให้ป้าปุ๊กนะ
อยากเอาด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆสิลูกเดี๋ยว
แดง
พอไหวใจดีไหมเนี่ย
ขี
เฮ้ยแม่มาเมมาดูสิ
เดี๋ยวนะป๊อป
เดี๋ยวสิใจเย็นเอาลูกก่อนลูก
อ่าทำให้ป้าปุ๊ก
อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่พี่อะที่
ทำงี้เดี๋ยวทำให้ช้าๆพิธีต้องทำช้าๆลูก
มันมืด
อ่า
ทำแบบเมื่อกี้นั่งอย่างนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันมันมืดก่อนเนี่ย
มีแบบนี่เป็นใยสไปเดอร์
อันนี้คืออะไรลูก
เอาทาหน้าป้าปุ๊ก
อ่า
ทาหน้าป้าปุ๊ก
อ่ะไม่ใช่ฟิลเตอร์ว่ะ
อ้าว
ไม่อันนี้คือถอดฟิลเตอร์ด้วย
คนนี้คนนี้เออ
ดอลลี่มาดอลลี่มาสวยๆดอลลี่มาสวยๆ
ดอลลี่มา ดอลลี่มาสวยกว่ามากับคนสวย
เก็บหน่อยลูก
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพี่ฟ้าพบมา
โอ้ยขอเพิ่ม
ช้าๆหน่อยค่ะดอลลี่ช้าหน่อยค่ะตากล้องโอเค
แล้วพอผ่านกล้องแล้วยิ้มหวานให้กล้องด้วยนะคะยิ้มหวานให้กล้องด้วยค่ะ
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน
bye bye ด้วย bye bye กล้องด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
นางนบค่ะนางนบบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย กำลังนวดหน้าให้คุณพ่อพ่อนะคะพรีเซนเตอร์
อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้าอีกอันนึงดีกว่าพี่ฟ้ามาตามพี่ฟ้าด้วยเลย
มากเลย
ปล่อยปล่อยมันดูไอวาไปเถอะ
พี่ฟ้าทำให้ไอ้ไอวาทำให้พี่ฟ้า
เข้าหน่อยนวดมาหน่อย
อันนี้ก็คือ สวยค่ะ พี่เราเก่งจังเลยเอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วย
ตั้งบ้านดีกว่า
อย่ากลัว
อันนี้ป้าปุ๊กไงอันนี้ป้าปุ๊ก มามันมีช่วยมันมีช่วยมันมองหน้าเอาด้วยแบบว่าอุ้ยฉันดึงออกแล้วยังรู้สึกว่าชีสมันยังชื้นๆอยู่เลยอย่าเสียดายเอามาทาคอทาข้อศอกทาข้อเท้าตาตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
สบายมาก
นี่ไม่ให้ลงน้ำใช่ป่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วว่าเสร็จแล้ว
เอาไปแล้ว
เข้าไปข้างนอกแล้วไม่ต้องกลัวนี่นี่
ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวฝึก
มองหน้ากันแล้วเหรอ ทำไมหน้าเหมือนกระแต
อุ้ย
โอ้ยตัวเล็ก
เดี๋ยว
เราไม่เห็นแล้ว
โอ้ชีวิตสัตว์โลกโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันเว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คนละตัวเหรอพี่นุช พี่นุช
เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยี
หน
ก็ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากค่ะ ก็มาเขียนว่าเห็นเข้ไหมไอ้ยา
หมดไปที่มือเธอแล้ว ไหนไม่มี ฟันหลุดจริงๆเธอ เอาทุกคนมามีเรื่องใหม่แล้วอย่าเพิ่งมีเรื่องใหม่แล้ว นี่นี่นี่
ไหนวันนี้ขอดูฟัน
ไหนไหนตรงไหนอุ้ยเลือดออกเลยออยเดี๋ยวเอากัดกัดกัดไว้ก่อนกัดไว้ก่อน
โอ้ลูกออกนิดเดียวนิดเดียว
สอง
นี่ที่สองแล้ว
เขาเป็นห่วงพิธี
ถ่ายรูป
เอออยากถ่ายรูป
ได้ได้มาเดี๋ยวมีถ่ายให้ลูกมา
อ่าอ่าอ่าถ่ายรูปกับ
นี่จะได้กี่คนแล้วมันเนี้ย
เออเอียงเอียงอย่าไปโดนลูกเชื้อโรคลูกเพราะว่า
น่ารักเลย
อ่าอ่าถ่ายกับ
ของเขาถ่าย
ไหน
พ่อด้วย
ด้วยสิ
อ้าปากอ้าปากอ้าปากพี่ที
เขาถ่าย
มันพัดอ้าปากมันจะไม่เห็นนะ
อืม
ทุกคน
ที่มีหนึ่งนะ
หมายถึงว่าเด็กๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็อาจจะไปสักแป๊บเดี๋ยวดูก่อนว่าเด็กคนไหนว่างเพราะว่าสองคนนี้ก็ไปเรียนไง
มันเป็นช่วงโรงเรียน
แต่พ่อกับแม่ไปอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
เขาจะจุ๊บมามี
อ๋ออาจจะจุ๊บแบบนี้ โอเค
อืม
หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยใช้ดีจริงๆเราใช้มันกันมาสองปีแล้ว
ของดีจริง
โอเคลูก
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
คือถ้าเผื่อ
โอ้โห รักมาก เค็มแน่เลย